อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดต เอ่อ sc Farm ใช่ไหมครับ
สอช้างชนะ
สอช้างชนะนะครับ ก็ผมอยู่กับพี่อะไรนะครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
พี่เอิร์ธนะครับ ก็เดี๋ยวเบอร์โทรผมขอไว้ให้นะ แต่ต้องบอกกันว่าเอ่อวันนี้มี
ได้
เลือดร้อยนะครับ ก็คือฟาร์มพี่เขามีแต่เลือดร้อยนะครับ ก็ พี่เขาเปิดร้านเอ่อเปิดขายเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องราคาครับ ค่อยโทรสอบถามพี่เขาเอาเขาเอานะครับ เดี๋ยวจะบอกเป็นตัวคร่าวๆไปนะครับ ราคานะครับ เอ่อเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวขอเบอร์พี่เขาให้ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวใครใครใครสนใจจริงๆนะครับ ค่อยติดต่อพี่เขาเอานะครับ ใจทางฟาร์มพี่พี่เขาด้วยนะครับ ถ้าใครชอบจริงค่อยโทรคุยเขาเอานะครับ คือเขาถามราคาก็ พี่เขาไม่ว่าอะไรหรอกครับ แค่ถูกใจกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่อยๆซื้อไปก็ได้เนาะเรื่องราคาครับ
ใช่ครับ
คือลูกค้าถามบางทีอาจจะยังงบไม่ถึงก็ พี่เขาคงไม่ว่าอะไรอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยครับ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาถามได้เลย
สอบถามได้นะครับ อ่ะอย่างชุดนี้เป็นชุดหย่านมนะครับ หรือว่า
ชุดงัวอยู่ในนมอยู่ครับแต่เราจับแยกโซนมาเพื่อที่จะแบบว่าให้กินอาหารเสริม
อยู่ในนมอยู่ อ๋อ ก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ต้องหย่า
ใช่ครับ
อย่างชุดนี้ก็เหลือกี่ตัวครับพี่
ก็มีอยู่ครับบางส่วนเราเอ่อไปจองจองมาแล้วมั่งก็มีครับ
อ๋อจองไว้แล้วตรงนี้
ครับ
อย่างตัวไหนยังไม่โดนจองบ้างครับเนี่ย
ก็
คร่าว
อืม อย่างงัวเทาครับงัวเทา
ๆ อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
งัวใช่ครับอยู่ข้างใน
อ๋อ เป็นแม่ลูกอะไรอย่างนี้ครับ
แม่ลูกก็ ก็มีครับก็
ก็มีแบ่งเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างแม่ลูกโซนนี้ก็มีแบ่ง
อย่างตอนนี้เป็นงัวงัวเลี้ยงลูกงัวเล็กครับแล้วก็เอ่องัวใกล้คลอด
อ๋อ ใกล้คลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อ พอจะมีราคาเริ่มต้นไหมพี่ อย่างเพศเมียอย่างเงี้ย เพศผู้อย่างเงี้ยครับ
เพศผู้เราเริ่มต้นเราสตาร์ทงัวเทาอยู่ที่ หกหมื่น
อย่างเพศผู้วัวเทาอยู่ที่
ใช่หกหมื่น
เริ่มเป็นราคาเริ่มต้นนะครับหกหมื่นขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับเริ่มต้นใช่ครับใช่ครับ
อ่า ก็แล้วแต่ลักษณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเป็นแดงตัวผู้เหรอครับ
แดงตัวผู้ก็อยู่ที่แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นขึ้นไป
ใช่ครับ
อ่า อย่าง อย่างไม่โบทล่ะ ตัวผู้ไม่โบท
ก็หกหมื่น
หกหมื่น
ใช่หกหมื่นสตาร์ทที่หกหมื่น
อ๋อ แล้วตัวเมียพี่
ตัวเมียเราสตาร์ทอยู่ที่แสนห้า
แสนห้านะครับ
ใช่ครับ
เป็นสีโบท
สีขาว
สีขาว
ใช่ครับอันนี้ต้องดูลักษณะด้วย
ถ้าโบทหน่อยก็ อ่า ดูลักษณะด้วย
ใช่ครับถ้าโบ๊ทหน่อยก็เราก็
อ๋อ
บวกอีกไม่ไม่มากครับ
ไม่มาก
ใช่ครับต้องดูลักษณะด้วย
อย่างถ้าแดงเลย แดงเลย
อย่างแดนเลยก็อยู่ที่เอ่อสองแสน
สองแสน ก็คือราคาจะไม่ต่ำกว่านี้
ใช่ครับ
หรืออาจจะมี
อ่าอ่าอ่า
อาจจะมีฉลับหน่อย
ฉลับหน่อย
อาจจะมีฉลับหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆนะครับ
ครับ
อย่างชุดนี้ก็ ติดจองไปบ้างแล้ว
ติดจองไว้บ้างแล้วอย่างตัวนี้ก็จองขอจองไปแล้วครับ
ตัวนี้ก็จองไปแล้ว
ใช่ครับอย่างตัวนี้ติดจองไปแล้วตัวนี้เป็นลูกจูด
อ๋อ อ๋อ ตัวเทาอ่ะพี่
งัวเทาเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อ ตัวผู้
ใช่ครับ
อืม
อย่างตัวนี้ก็ถูกจองไปแล้วครับ อย่างตัวผู้ตัวนี้โบ๊ทถูกจองไปแล้ว
อ๋อ นี่สวย
ครับ
อ๋อ โดนจองตั้งแต่เด็กเลย
โดนจองไปแล้ว
นี่ครับโบ๊ทสวยมาก แม่เขาเป็นสายไหนครับเนี่ย
เอ่อตัวแม่เป็นรุ่นพี่ผมบีดมาผมจำไม่ได้แต่ส่วนพ่อเขาเป็น
อ๋อ
วี แปด สอง สองเจ็ดเก้าทับเจ็ด
อ๋อ ตัวตัวเทาจองไปยังครับ ตัวเทานี่
ตัวเทาเป็นลูกเบอร์ถามตัวเทายังครับยังไม่ถูกจองเป็นตัวผู้
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่ถูกจอง ตัวผู้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวราคาค่อยโทรเขาเอานะครับ
ได้ครับราคาโทรมาคุยกันได้เลย
ราคามาโทรคุยกับเราเดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่ไว้หน่อยครับ
เอ่อ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดเก้าหกหนึ่ง
เจ็ดเก้าหกหนึ่งครับ นี่ตัวนี้ยังไม่โดนจองนะครับ
ครับผม
พ่อเป็นสาย
พ่อเป็นเบอร์ทำสี่สองเจ็ดครับตัวนี้
ทำสี่สองเจ็ด
ครับ
แม่ก็เป็น sc เรา
แม่เป็น sc ครับ
อ๋อ ครับ คือทางฟาร์มให้จองได้ครับ ดูดูลักษณะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ราคาก็คุยกันเนี่ยตัวนี้สวยมาก
ใช่ครับ ครับ
โดนจองไปแล้ว อืม ข้อเดียวกันไหมพี่ หรือว่าคนละข้อ
เอ่อตัวนี้คนละพ่อครับ
อ๋อแต่แม่
ตัวนี้
sc
ใช่ครับแต่แม่เป็น sc ครับ
แล้วโซนนี้ครับ
อย่างตัวผู้ตัวนี้ก็ถูกจองแล้ว
อ๋อบดบดโดนไปหมดเลย
ใช่โบ๊ทตัวผู้ถูกจองจองหมดเลย
เชื่องเชื่อง
อย่างนี้ตัวเมียตัวเมียขาว
แล้วมีข่าวโดนยังครับ
ยังครับตัวเมียขาวนี่เป็นลูกเบอร์ทำสี่สองเจ็ด
อ๋อ
ครับเป็นลูกเบอร์ทำสี่สองเจ็ด
ตัวนี้ยังนะครับ
ใช่
รุ่นนี้ก็คุยกับพี่เขาได้
อ่าคุยได้ครับ
ถ้าใครสนใจก็มีการมัดจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
อืม
ก็โทรมาคุยกัน
อ๋อโทรมาคุยกันเนาะ
<laughs> ครับ
ครับ ราคาก็ต้องเข้าใจทางฟาร์มเขาด้วยครับ
ครับอันนี้เป็นลูกเอ่อ สี่สามห้าครับ
สี่สามห้า
เป็นลูก induction
นี่
เล็กคิ้ว
ยังไม่โดนใช่ไหมครับ ยังไม่โดนจอง
ตัวนี้ยังครับ
อ๋อ
แต่ตัวนี้เก็บไว้ประกวด
อ๋อ เกรดประกวดเลยตัวนี้
ใช่ครับ
อืม นี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่แบ่งหรือว่าราคาโดนใจค่อยแบ่ง
ครับ <laughs> ก็ลองต้อง
<laughs> ต้องคุยกันเนาะ
ต้องคุยกัน
นะครับ ราคานะครับก็ต้องเข้าใจพี่เขาด้วยนะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ
ใช่ครับเวอร์
เพราะลักษณะวัวมันก็
ใช่ครับ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันก็ต้องดู ดูการเจริญเติบโตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วนอนนอนอยู่ครับ
นอนนอนนี้ก็
ตัวไหนยังไม่มีเจ้าของบ้างครับ
ตัวนี้ยังไม่มีทั้งสามเลยครับ
อ๋อ ตัวนี้ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ยังไม่มีทั้งสามเลย อ๋อจะได้ดู
ตัวนี้เป็นลูกจูดครับ
จูด ลูกจูดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อดังนะครับ
ลูกจูดเบอร์เอ่อ ซี ที สี่ทับหนึ่งสี่
อืม แดงแบบเลยกับแม่
นี่
sc เราใช่ไหมครับ
เป็นแม่ sc ครับแม่แม่ฟาร์มเราเอง
อืม ลูกตัวนี้ ตัวเมียทั้งหมดเลยครับที่นอนอยู่
อ่าตัวเมียทั้งคู่เลยครับเนี่ยตัวนี้ก็ตัวเมียตัวนี้ก็ตัวเมีย ตัวนี้ก็ตัวเมียเดี๋ยวผมให้
<laughs> ตัวนี้จะไม่โบ๊ทใช่ไหมครับ
ใช่
จะขาวสองตัว
เจ้าค่ะ
ขาวสองตัวก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกอ่าโบโกต้าครับเฮดโบโกต้า
อืม กับแม่ sc เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแม่พวกนี้จะเป็นแม่แม่ของฟาร์มเรา
ตัวนี้แหละครับตัวนอนอยู่
ตัวนี้จะเป็นลูกเอ่อ คาลัมสี่สามสี่ครับ
คาลัมสี่สามสี่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ แต่เป็นเทานะครับโบ๊ทไหมพี่อาจจะโบ๊ทเนาะหรือยังไง
ไม่รู้แต่
ต้องต้องดูพัฒนาการ
ต้องดูพัฒนาการมันดู
ครับลักษณะเหมือนจะโบ๊ทเลยครับโตมา
เหมือนเหมือนจะ
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
อาจจะเป็นอย่างนี้ครับ ต้องรอสักหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
แต่เพศแต่นี่เพิ่งออกแล้วพี่
อ่าใช่ครับยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
อ๋อ ลักษณะดีมากเลย เราดูเพศน่าจะเหมือนจะโบ๊ทเลย
<laughs> ใช่ครับ <laughs> ระวังนะระวัง ชอบเล่น
ครับเนี่ยคอก
คอกอันนี้จะเป็นคอกงัวยังเลี้ยงยังยัง
คอกยังเลี้ยงอยู่เนาะ ยังเลี้ยงอยู่แต่ว่าแยกไว้นะครับ
ใช่ครับ
อืมอ่าเดี๋ยวไปดูคอกก็มีราคาให้พี่
อื่นบ้างครับ ใช่ครับก็เป็นบางตัว
มีราคาเป็นบางตัว
ครับแต่ว่าเป็นงัวท้อง
นะครับ เป็นวัวท้อง
ใช่ครับ
เอ่อแต่ราคาพี่เขาให้โทรไปถามเองนะครับ
ใช่ครับ
อย่างตัวไหนพี่
อย่าง
ที่จะเปิด
สมมติเนี่ยอย่างแดงนี่ก็เปิดครับ
อ่าอย่างแดงนี้ก็เปิดเนาะ
ใช่ครับแดงท้องจะเป็นท้อง
เป็นเลือดร้อยมีใบครับท้อง
ท้องแยกเพศ
ท้องแยกเพศด้วยนอกไหมพี่
อ่าท้องโจคิดครับหนึ่งแปดห้าแยกเพศ
อ๋อนี่เป็น sc ของเราใช่ไหมครับ
sc ของเราครับตัวนี้นะตัวแดงนี้ครับ
ตัวแดงอ๋อแดงนี้อ๋อ
คร่าวๆดู
เป็นท้องนะครับเป็นวัวท้องเปิดแบบวัวท้องมีตัวตัวไหนอีกไหมพี่
เอ่อ
นี่ครับ
อย่างพวกนี้ก็อย่างอย่างนี้ก็เปิด
อันนี้ก็เปิดเนาะ
นี่ก็ท้องท้องเหมือนกันครับ
ท้องเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ก็ท้อง
ท้องครับ โซนนี้จะเป็นงัวท้องทั้งหมด
อ๋อ อ๋อวัวท้องเราจะมาแยกไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับงัวท้อง
แต่เปิดประมาณกี่ตัวครับ เปิดตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็เปิดครับ
เปิดครับ
อืม
เอาเดี๋ยว ให้เขาให้เขา
เปิด
<laughs> ถ้าสมมติคนสนใจก็
อ่าค่อยโทรค่อยโทรหานะครับราคาค่อยโทรหาแต่ว่า
เรา ใช่ครับใช่ครับ
ให้ดูไว้ว่าพี่เขาเนี่ยอย่างคร่าวๆตัวนี้ก็เปิดตัวนั้นก็เปิดครับตัว
คร่าวๆประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็งัวแดง ใช่ครับ
ตัวแดงกับตัวเทานะครับ
ครับ
เปิดราคาเหมือนกันอ่าเดี๋ยวพระ
ท้องแต่ท้องหมด
ท้องแบบซื้อราคาแบบท้องนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ประกันท้องให้
ใช่ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นวัวท้องทั้งหมดครับ
ใช่
ทาง Facebook ติดต่อได้ทางไหนบ้างพี่
อ่า
Facebook
Facebook ก็จะเป็นสหรัฐช้างชนะเป็นรูปเป็นรูปผมจูงงัวอยู่มันจะมีสองเฟซ
อ่าพิมพ์พิมพ์ภาษาไทยว่าสหรัฐ
สะ ช้างชนะ
ช้างชนะ
ครับ
ครับอ่าพาไปดูโซนข้างล่างหน่อยพี่
ครับผมได้
โซนข้างล่างจะเป็นโซนแบบไหน
โซนข้างล่างจะเป็นงัวหย่านมแล้วก็เป็นงัวประกวด
อ๋อ
งัวสาวหย่านมแล้ว
ก็มีราคา
ก็มี
มีนะครับแต่ว่าจะเป็นเกรด เป็นเกรดที่เก็บไว้ประกวดบ้างหรือว่าไงครับ
ใช่เป็นเกรดที่เก็บไว้ประกวดบ้างแล้วก็เป็นเกรดที่เราไว้ทำแม่พันธุ์บ้างแต่คือเราก็เปิด
อ๋อ แต่เราก็เปิดเนาะถ้าแบบมันถึงว่าราคาตรงกันอะไรเงี้ยเราก็เปิด
ใช่ ถูกถูกครับ
แต่เราคัดไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่างนี้ครับสองตัวนี้
อืม ชุดที่ผมเคยมาถ่ายไหมพี่หรือว่าหรือว่าคนละชุด
เอ่อ ชุดชุดที่พี่เคยมาถ่ายน่าจะชุดนู้นนะ
อ๋อ
ชุดนู้นชุดนู้นตอนเล็กๆอยู่
ชุด
ตอนนี้โตแล้ว
อ๋อ ตอนนี้โตแล้ว
ใช่แล้วก็
อีกสักหน่อยก็ได้เข้าสนามประกวดแล้วถ้าถ้าเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ชุดนี้สองตัวนี้ครับ ตัวนี้สองตัวนี้เป็นลูกโบโกต้า
บูโคต้าพ่อนอก
โบโกต้าพ่อนอก
พ่อนอกใช่ไหมครับ
ครับ
บูโคต้า ก็มีราคาเหมือนกัน
ครับทักทักมาได้
อืมใครชอบก็ทักไป Facebook นะครับหรือโทรหานะครับใจร้อนก็โทรหาเอา สองตัวนี้จะไม่โบ๊ทใช่ไหมพี่
ไม่โบ๊ทครับเป็นงัวขาว
วัวเทาๆนะครับวัวขาววัวเทานะครับ นี่แต่โครงสร้างสวยมากเลย ครับวัวสาวอายุประมาณกี่เดือนพี่
อ่าสิบสิบสามเดือน
สิบสามเดือน
ครับ
นะครับนี่ อืม อันนี้ก็จะเป็นวัวโบ๊ท
ใช่อันนี้จะเป็นงัวโบ๊ทแล้วก็งัวแดง
ก็แบ่งเหมือนกันแบ่งทุกตัวตรงนี้
ก็ ครับโทรทักมา
โทรทักเอาดีกว่าครับ
ทักดีกว่าครับโทรเอาดีกว่า
ครับ แต่ก็แบ่งนะแต่ว่า ราคาก็คุยกันเอานะครับถามพี่เขาเอานะครับ
ใช่ครับ
ถามได้ครับพี่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับโดนใจค่อยซื้อนะครับ ถูกใจกันนะค่อยซื้อนะครับ
ครับ
อย่างตัวเทานี่ตัวโบ๊ทนี่อายุกี่เดือนแล้วพี่
อายุ เก้าเดือนประมาณเก้าเดือน
เก้าเดือนลูกตัวไหนครับ
ครับ เป็นลูกออกฟอร์ดครับหกศูนย์สี่ทับสี่
อ๋อ นอกมานะครับ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะจะใส่พ่อนอกทั้งหมดเลย
เพชรออกฟอร์ด ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อที่ฟาร์มพี่จะเน้นพ่อนอก
ใช่ครับ
อย่างตัวแดงอะพี่
ตัวแดงเป็นลูกอาร์คิเทคโตอายุอยู่ประมาณเจ็ดเดือน
อ๋อเจ็ดเดือนอู้ตัวนี้สวยมากเลย
ตัวนี้เป็นลูกเอ็กซเรย์โคนครับ
อ๋อ
ตัวนี้ลูกเอ็กซเรย์โคน
นี่
ตัวนี้ก็เป็นงูประกวด
อ๋อทำประกวดนะครับ
ใช่
แต่ว่าสนามยังไม่เปิด
สนามยังไม่เปิด
<laughs> อืม
เดี๋ยวผม
นี่
ลงนั่งตรงนี้
นี่นะครับโอ้โห
ถ้าพี่อยู่ฝั่งนู้นแสงน่าจะ
อ่ะอยู่ฝั่งนี้ครับ อืม เกรดประกวดก็ราคาก็จะ
แรง
แรงหน่อยนะครับก็เป็นวัวที่คัดขึ้นมาเนาะ
ใช่
อืมแต่ว่าเป็นแม่ sc แล้วไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ใส่พ่อนอก
ใช่ครับ
อืม ส่วนใหญ่ที่ฟาร์มจะเน้นพ่อนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นพ่อนอก
คือพัฒนาพัฒนามานานแต่ว่าใส่แต่พ่อนอก
ใช่ครับ
อ๋อ ประมาณนี้ครับตัวนี้สวยมากครับ อืม ตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ยตัวเทาก็สวย สวยทุกตัวครับ <laughs> อืม ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรพี่เอาไว้หน่อยครับ
ครับเอ่อ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดเก้าหกหนึ่ง
เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนนะครับเรื่องราคานะครับ โทรถามนะครับหรือทางเฟซนะครับ สหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทักถามพี่เขาได้นะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยคุยกันกับพี่เขาเอานะครับ เรื่องราคานะครับบางที ก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยครับเขาเอ่อต้องเข้าใจเนาะ <laughs> ใจเขาใจเรานะครับ ก็ต้องลอง พี่ๆต้องลองมาเป็นคนขายดูครับ ก็ต้องจะได้รู้ว่า คือ เรื่องราคาครับ คือถ้าใครสนใจจริงๆอ่ะก็โทรสอบถามเขาเอานะครับ โทรสอบถามพี่เขาได้นะครับพี่เขาไม่ว่าอะไรหรอกครับ อย่างถ้าผมชอบวัวตัวไหนผมก็โทรถามนะครับ ส่วนราคายังไม่ถูกใจเขาก็ ไม่ว่ากันนะครับ มันซื้อขายกันเนาะมันต้อง ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวงวดหน้ามาอัปเดตฟาร์มใหม่ครับสวัสดีครับพี่
ครับดีครับ